แต่อีกเรื่องหนึ่งคือสงครามน้ำนี่ก็หนักเหมือนกัน
โหหนักหลายจังหวัด
เพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็ที่รัฐบาลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเข้ามาดูแลเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดมหาอุทกภัยเหมือนปีห้าสี่
อืม ครับ
นะครับแต่จะทำยังไงล่ะก็ต้องบริหารจัดการน้ำใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าขนาดเข้าฤดูหนาวมาแล้วอ่ะพายุยังเข้าบ้านเราอยู่เลยพี่ใหม่
ครับ
ก็เลยต้องมีการดูกันอย่างเข้มงวดเลยนะครับแล้ววันนี้ทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเพื่อที่จะไปสำรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคภาคกลางเนี่ยนะครับคือขึ้นฮอไปเนี่ยเวลาไปดูมันก็จะเห็นภาพรวมนะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่อ่างทองแล้วก็ที่พระนครศรีอยุธยานะครับไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็นำสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยเอาไปมอบให้ด้วยนะครับโดยสั่งหน่วยงานต่างๆให้เร่งฟื้นฟูโดยด่วนเลยนะครับจุดแรกที่ท่านนายกไปนะครับไปที่โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ไปมีรัฐมนตรีหลายท่านไปด้วยนะครับอย่างรายการเราสัมภาษณ์บ่อยที่มาดูแลเรื่องน้ำในช่วงนี้ก็คือคุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมีคุณศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับมีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสนทชก็ลงพื้นที่นะครับไปติดตามสถานการณ์น้ำด้วยนะครับ แน่นอนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องไปผจญความยากลำบากจากน้ำท่วมแล้วก็บอกว่าคือท่านเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังคือน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทรัพย์สินก็เสียหายต้องย้ายของหนีน้ำท่วมกันความรู้สึกที่ต้องอยู่ในสภาวะน้ำท่วมเนี่ยคือท่านนายกบอกพยายามทุกวิถีทางที่จะทำการระบายน้ำเนี่ยให้ได้มากที่สุดเลยนะครับแล้วในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยนะครับนอกจากบ้านเรือนประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีการจัดสรรงบประมาณช่วยผู้ประสบภัยก็คือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทแต่ก็อย่างที่ท่านนายกเคยพูดไว้นะครับคือไม่ว่าเงินเนี่ยมันจะเยอะมากแค่ไหนคือถ้าหากแลกได้เขาก็คงไม่มีใครอยากจะให้น้ำท่วมนะครับท่านก็บอกว่า เข้าใจแหละหลายคนอยากจะใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุขไม่ได้อยากจะมาน้ำท่วมแบบนี้หรอกนะฮะ
อ่านายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ผ่านมาหลายครอบครัวเสียสละพื้นที่ไร่นาให้เป็นพื้นที่รับน้ำสูญเสียโอกาสในการทำไร่ทำนาเพื่อไม่ให้เขตเมืองเศรษฐกิจได้รับความเสียหายรวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วย จึงต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าของไร่นาที่ยอมสละให้เป็นพื้นที่รับน้ำวันนี้ตนหารือกับนายภราดรและก็นายสุรศักดิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ขอให้ใช้อำนาจนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะหาเงินมาทดแทนโอกาสให้กับพี่น้อง โดยเอาเงินงบประมาณที่กำกับดูแลมาช่วยเหลือประชาชน ขอให้นายภราดรเนี่ยเร่งนำเสนอเพื่ออนุมัติโดยเร็ว ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ฮะ
วันนี้พวกเรามาเนี่ยด้วยความห่วงใยนะครับได้รับ ฟังเสียงได้ยินเสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกคนถึงความเดือดร้อนนะครับ ผมต้องไปวางแผนว่าทำยังไง ไม่ให้น้ำมันมารบกวนพวกเราหนักขนาดนี้อีก แต่ผมเพิ่งเข้ามาหนึ่งเดือน แล้วก็ ด้วยระยะเวลาที่มีในการ เป็นนายกเนี่ยก็จะพยายาม หาวิธีช่วยเหลือพี่น้องอย่างน้อยในระยะสั้นให้มากที่สุดก่อน
คุณผู้ชมครับนายกไม่ได้ไปแค่ที่อ่างทองที่เดียวนะครับไปที่พระนครศรีอยุธยาด้วยไปที่อำเภอผักไห่นะครับท่านนายกก็ไปแล้วก็ไปรับฟังบรรยายสถานการณ์น้ำไปพูดคุยกับชาวบ้านด้วยนะครับแล้วระหว่างทางก็มีการทักทายอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวท่าดินแดงอำเภอผักไห่นะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยมาดูสถานการณ์น้ำท่วมในเขตจังหวัดภาคกลางก็มาจากอ่างทองแล้วก็มาที่พระนครศรีอยุธยานะครับก็ขอแสดงความชื่นชมจากใจจริงว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยยังคงมีรอยยิ้มให้กับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับแล้วก็ยังคงได้รับการต้อนรับในโอกาสที่ได้มาทำงานรับใช้ประชาชนที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ระหว่างการประสบภัยน้ำท่วมแต่ก็ยังมีรอยยิ้มนะครับที่มอบให้กับท่านนายกนะครับและท่านก็บอกว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันยาวนานกว่าทุกปีจริงๆนะครับฟังเสียงทางท่านนายกรัฐมนตรีพูดกับชาวบ้านนะครับ
อ่า
อ่ะเมื่อกี้เราได้ฟังเสียงไปแล้วขออภัยคุณผู้ชมนะครับแล้วท่านนายกก็ยังไปประชุมด้วยนะครับติดตามสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำไปที่เทศบาลเมืองผักไห่ก็เน้นย้ำถึงความรวดเร็วแล้วก็ความสำคัญสูงสุดที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนก็เลยสั่งการทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไปบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับต้องจัดชุดช่วยเหลือฉุกเฉินให้จัดยานพาหนะทางบกและก็ทางน้ำเข้าถึงพื้นที่ที่ถูกตัดขาดให้เร็วที่สุดนะครับคือเน้นการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่อาจจะตกค้างอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมส่วนเรื่องเงินเยียวยาเบื้องต้น
อ่า
เก้าพัน บาทก็ให้ประสานกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดคือให้ผู้ว่าเนี่ยไปไปประสานงานกับทางปภให้ขึ้นทะเบียนคนที่เขาได้รับผลกระทบแล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติเงินเยียวยาอย่างที่บอกเบื้องต้น เก้าพัน บาทแต่ก็เดี๋ยวจะมีการพิจารณาให้เหมาะสมกับความเสียหายที่ประชาชนบางคนพี่หมายคุณผู้ชมต้องทนอยู่กับน้ำท่วมอย่างพระนครศรีอยุธยา สี่ เดือนนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยตัดสินใจ เน้นย้ำบอกว่าทางผู้ว่าน่ะมีอำนาจสูงสุดเลยนะครับให้กล้าตัดสินใจในการที่จะอนุมัติงบประมาณต่างๆและก็แนวทางช่วยเหลือประชาชนคือทำร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้ความเดือดร้อนที่ประชาชนมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยยังไงก็ได้ให้มันหมดไปเร็วที่สุดแล้วท่านนายกก็บอกว่าให้ย้ำคติการทำงานบอกว่าสั่งตอนนี้แต่เสร็จตั้งแต่เมื่อวานซืนคือทำให้รวดเร็วเลย
คุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีเนี่ย <coughs> จะเน้นกราบขอบพระคุณนะครับชาวนาชาวไร่เพราะอะไรไหมฮะ
อืม ครับ
ปีนี้น้ำไม่ได้น้อยนะครับ
ครับ
ต้องมีการบริหารจัดการไม่งั้นเนี่ยเราจะเห็นมหาอุทกภัยเหมือนปีห้าสี่ได้
อ่า
นะครับวันนี้เราไปดูที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชเนี่ยเปิดเผยสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยานะครับไปดูที่สี่เขื่อนหลักนะฮะ เขื่อนภูมิพลเนี่ยตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ย ไปที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะไหลเข้าอีกเนี่ยก็คาดว่าจะเต็มในวันสองวันนี้แหละก็เต็มความ
อืม
จุของเขื่อนภูมิพล
ครับ
เต็มแล้วยังไง
เออ
ถ้าเราจำภาพมหาอุทกภัยปีห้าสี่ได้
ครับ
พอเต็มแล้วเนี่ยจะปล่อยที่สปิลเวย์
อืม
จะเห็นน้ำพวยพุ่งมาเป็นอุโมงค์
เป็นทางน้ำล้น
เป็นทางอุโมงค์ปล่อยให้เพื่อรักษาเขื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาบริหารจัดการน้ำ
ครับ
เพื่อที่จะให้ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเข้าไปทั้งทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก
ครับ
ไปดูที่เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนสิริกิติ์ปริมาตรน้ำก็อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แควน้อยบำรุงแดนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้เกินความจุแล้ว แล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การระบายน้ำเนี่ยก็ต้องใช้อัตราสูงวันละ สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ยังปล่อยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์มิลลิเมตรต่อวินาทีฮะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่จะต้องดูแล สิงห์บุรีอ่างทอง อยุธยา
ครับ
ปทุมธานีนนทบุรีเนี่ย ก็ต้องเข้ามาดูแลเพราะว่าน้ำ สองพันเก้าร้อย ยังมาอย่างต่อเนื่อง
อืมน้ำเอาถ้าดูตัวเลขนะน้ำไหลเข้าเนี่ยเยอะกว่าการระบายน้ำอีกคุณผู้ชมโอ้น้ำไหลอย่างเขื่อนภูมิพลเนี่ยไหลเข้าวันหนึ่งเนี่ยแปดสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าระบายได้เนี่ยห้าสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรก็ก็ต้องค่อยๆระบายกันไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นพื้นที่ท้ายเขื่อนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันหน่อยคุณผู้ชมครับที่เป็นข้อมูลมาจากการวิเคราะห์นะครับของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าทางจิสด้านะครับเขาเก็บภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมาถึงเดือนนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ทำสีออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยสีดำๆเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเขาบอกว่า เป็นพื้นที่ที่วิกฤตน้ำท่วมเนี่ยมานานสองเดือนแล้วนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่เขาเก็บเอาไว้ตั้งแต่หกกันยายนนะครับที่เขาเก็บภาพถ่ายเอาไว้ส่วนพื้นที่สีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังหนึ่งเดือนนะครับก็ตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าภาพถ่ายดาวเทียมเหล่านี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถยืนยันได้อ่านี้แดงๆที่คุณผู้ชมเห็นนะครับที่บอกว่าท่วมมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับในพื้นที่เหล่านี้นะครับมันก็จะเอาไปเป็นข้อมูลในการที่จะยืนยันได้นะครับถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีการกำหนดมาตรการออกมาในการที่จะดูแลสำหรับพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมยาวนานมากกว่าเดือนหนึ่งนะครับ
คือโดยเฉพาะพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี อุทัยธานี กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ นนทบุรี เพชรบูรณ์ และก็ปทุมธานีเนี่ย คือระดับน้ำท่วมลึกถึง ห้าสิบ เซนติเมตรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเขตที่อยู่อาศัยและพื้นที่ลุ่มต่ำ
อืม
ต้องเรียนคุณผู้ชมฮะเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยปกติเนี่ยระบบการระบายน้ำปริมาตรน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยจะผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ย
ครับ
ทางฝั่งเหนือเหนือเขื่อนเนี่ยจะไม่ค่อยท่วม ถ้าท้ายเขื่อนมาจะเป็นอำเภอสัพพยา แล้วก็มาที่สิงห์บุรีอะไรพวกเนี้ยก็จะมีการท่วมอยู่เป็นประจำ แต่ปีนี้ เหนือเขื่อนเนี่ย
อืม
ก็มีการท่วมขนาดระบาย สองพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นปีนี้น้ำเยอะจริงนะครับ
ครับ